สวัสดี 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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียน เอ่อช่างมันเถอะ วันนี้ผม คุณครูอารักษ์ จะมา เอาเด็กเข้าโรงเรียน ได้ยินข่าวว่ามีเด็กไปแอบหนีเที่ยวมาสี่คน นั่นไงเจอแล้ว แอบมาเรียนวิชาคาร์บอยกับ ขุดเหมืองอย่างนั้นเหรอ แกยังเด็กอยู่ไม่ต้องเล่น นี่แน่ ส่วนแก มาเรียนผูกเชือกลูกเสือ เรียนวิชาลูกเสือมีให้เรียนไม่เรียน อืม ต้องโดน กลับโรงเรียนไปซะ ครูไม่มีวันให้พวกเด็กๆแอบมาหนีเที่ยว แบบนี้หรอก รู้สึกว่าแถวนี้นักเรียนจะเยอะเกินไปหน่อย อีกาขึ้นหัวแล้วลูก โดดเรียนมาก อีกาแกล้ง ฮ่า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  สงสัยฉันต้องหาคนแถวนี้ละ นี่พวกแกแอบมารักษาพยาบาลกันแถวนี้หรือ ไอเด็กพวกนี้นี่ อ๋อ ยายนี่แอบมาเรียนวิชาฆ่าลิง เพื่อเอาฟันมันมากิน นิ่ง นิ่ง นิ่งก็กลับโรงเรียนไปซะ ครูไม่อยากให้นักเรียนครูทำโรงเรียนเสียชื่อเสียงเข้าใจไหม โอ้ย ช่างมันเถอะ ฉันมีวิญญาณอีกดวงหนึ่ง นี่วิญญาณอีกดวงนึงออกมาหน่อย อ้าวไปไหนกันหมดละ ยังไงแกก็ยังออกมาเป็น สวัสดีสวัสดี ฉันชื่ออารักษ์เหมือนกัน ฉันชื่อคุณครูอารักษ์ดำกับคุณครูอารักษ์ขาวคนเมื่อกี้ รู้สึกเหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้นะ เจอเพื่อนดีใช่ไหม ตายให้หมด เพราะว่าครูสอนนักเรียนไม่ให้โดดเรียนแล้วนะพวกหนูยังโดดเรียนอีกเหรอ เอาไปไหนหมดแล้วเนี่ย นี่พวกแกคิดจะคิดคิดถึงคิดเคล็ดกันเหรอ ไม่มีทาง กลับโรงเรียนไปก่อนเลยละกัน ออกมาช่วยเพื่อนดีนักใช่ไหม งั้นก็ตายก่อนเลยเอ็งเนี่ย โอ้ยปิกาจูไฟฟ้าแสนวอลต์เหรอ คิดเหรือว่าหนีหนีฉันได้เนี่ย อ่อนเกินไปสำหรับคุณครู วิชาครูไม่ต้องวิชานี้ เขินเวหา แต่จะวีตีว่าไปหน่อย นี่แน่ เอา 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 เออ แล้วให้ไล่ทำไม อืม มาเอะเล่นเกมแถวนี้ อารักดำช่วยหน่อยอ้าว ผมก็จะกำลังพยายามช่วยอยู่นะ แต่เด็กพวกนี้เนี่ยมัน มันแสบมากๆเลย อารักขาวช่วยพูดหน่อย นักเรียนกลับมาเดี๋ยวนี้นะ บอกให้กลับมาไง วิชาเหินเวหา อ๋อ เจอรอยเปียปริศนา สงสัยกำลังจะไปอยู่ที่เครื่องนั้นกันนะ ฮิวกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย เด็กพวกนี้ ไอเด็กพวกนี้นี่ ชอบเล่นแม่เหล็กนักใช่ไหม เดี๋ยวครูจะให้เล่นแม่เหล็กในโรงเรียน เล่นให้ติดอยู่กับโรงเรียนไม่ต้องออกไปไหนตลอดกาลเลย ไอเด็กคนนี้นี่ นี่แน่โอ้ย หืมกล้าดียังไงมาทำเจ็บแสบกับครูอย่างนี้ ดีนะตีเพดานเนี่ย อยู่ไหนนะเจ้าพิกาจูไฟฟ้าแสนวอของ คุณครู <laughs> อยู่ไหนนะ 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 ตรวจวิญญาณหน่อยดีกว่า อ่าไม่มีแฮะ นี่แกแอบหลอกฉันเหรอ คิดเหรอว่าพวกแกจะหนีฉันไปรอดอะ นี่แน่โอ้ย จิตพิศวง อ้าว เย่ อยากกลับก็ไม่บอก <laughs> แล้วเจอกัน